ยานพาหนะคู่ใจครับ อันนี้ครับ อันนั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้เราจะมา ไส้ด่างครับไส้ด่างหรือว่าดักข่ายนะครับเนาะ ครับไม้แถวๆนี้ครับใกล้ๆนาเขาครับนาเขางามๆ นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้พวกเราจะไปไส้ด่างครับเราจะดักข่ายนะครับ ตามมาเลยนะครับนี่ครับ วันนี้มียานพาหนะคู่ใจครับ อันนี้ครับ อันนั้นอันควายตะแบงอันนั้นอัน เราถึงตรงไหน ตรงไหน อันนั้น อันนั้น อัน อัน โอ้ด่างสิครับ หมายเราอยู่ตรงนี้ครับแสดงไป อ้อมไป นี่ไส้2 เซนครับ ไส้ด่างดักนี่แหละครับสนามโมเดลครับข้าวหอมมะลิครับ กำลังยิงเขียวหรือว่ากำลังจะออกรวงครับ เดี๋ยวสักพักนึงเขาสิมายามนะครับเนาะ ท่านผู้ชม ครับ เรา จะมา ยามด่างเราเด้อพี่น้องที่นี่ครับยามด่าง ยังได้แน่นอน โอ้ นานครับ นานพี่น้อง ลายแรกมาแล้วครับลายแรก โอ้ยสลิดครับสลิด อ่ะ ลายแรก มาแล้วครับ โอ้ไซส์สวย ไซส์สวยไซส์สวย ขาย5 เซนนะครับขาย5 เซน มีเวลาเอาปลาออกจาก ข่ายมี2 ทางนะครับ เดินหน้าก็ถอยหลังถอยหลังจะดีกว่าปลาเราจะไม่ตาย อะไร ต่อไปครับ อันนี้4 เซนครับ ดู4 เซน 4 เซน โอ้4 เซนช่อนครับช่อนครับ4 เซนช่อนครับ โอ้ ช่อนครับ4 เซน รอบแรกครับผู้ชมครับ รอบแรก เอานะ3 ตัว นานพี่น้องครับ ต้อง ปลา ตอง ปลาที่นี่เขาจะไปยามดางครับ เรื่องบางดาง ใส่เบ็ดไว้4-5 ลัง พอได้ปวน นะครับดางเขาอ่ะ หลอบฟอง 4 เซนไฟในบ่อเดินครับนี่ รุ่น5 เซนครับ4 เซนบ่มี รุ่น5 เซนครับ พี่น้อง ครับ ปลาเค็งครับ5 เซน5 เซนครับมือนี้5 เซนมือนี้มาน ปลาเข็งหรือปลาหมอ ใส่สวยๆครับ นาน โอ้ตายซ้ำครับ ตายวะ กี่เดือดครับ ตายซ้ำ ตายไว้แต่วะ กี่เดือดครับ ยุงหลายหลาย ฝนกระตกครับ หาเส้นใส่สวย ตามต่อครับ มีบ่นานครับ ไม่แล้วครับนาน ปลาหมอ โอ้หาเส้นวันนี้สวยไส้สวยครับ ออกมาครับปลาเค็ง ไส้สวยไส้สวย นานครับไม่แล้วครับ สลิดครับ สลิดไส้สวยครับ สวยเลยครับสลิด มื้อนี้หาเส้นทำงานครับพี่น้อง หาเส้นมื้อนี้ ใส่สวยๆทั้งนั้นเลย นานครับ โอ้อ้วนดีครับ อ้วนอ้วนอ้วน นั่นครับพี่น้องอ้วนดีเป็นให้เลย สลิด งานครับไม้แล้วครับ โอ้ยตายซ้ำ ลิดกันครับ ตายตัวนี้ ตายไว้ โอเค ตายไว้ครับมือนี่ โอ้ มือนี่หาเส้นทำงานครับ ใส่สวยๆครับ โอ้มือนี้ช่วยจนค่ำมืดพี่น้อง มือนี้ครับ มาใส่ด่างครับ จนอยู่จนมืดแล้วครับมือนี้ผลงานครับสรุปผลงานแค่นี้ครับมือนี้ครับ ก็มีปลา ข้อน้อยกับปลาสลิดครับแล้วปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งปลาสลิดใส่สวยๆครับ ครับ
ได้หลายบ่จ้า
ได้หลายอยู่ครับได้หลายเป็นพายซี โอ้ย ไปพายซีเลยครับ ได้หลายครับหลากหลายเลยครับ
หาจนค่ำ
จนค่ำจนมืดครับโอเคครับ ผู้ชมท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ